โรคฉี่หนูคืออะไร โรคฉี่หนูเป็นโรคที่พบว่าระบาดมากที่สุดในช่วงฤดูฝน น้ำฝนชะล้างเอาเชื้อโรคต่างๆจากสภาพแวดล้อมไหลมารวมกันอยู่ที่บริเวณน้ำท่วมขัง ซึ่งโรคฉี่หนูเกิดจากเชื้อแบคทีเรียที่อยู่ในปัสสาวะของสัตว์เป็นพาหะ เช่น หนู สุกร โค กระบือ สุนัข และแรคคูน โดยสัตว์ที่เป็นพาหะเหล่านี้อาจไม่แสดงอาการโรค แต่มีอาการติดเชื้อที่ท่อไต ทำให้มีการปล่อยออกมากับปัสสาวะ ซึ่งเชื้อจะแฝงตัวอยู่ตามจุดที่น้ำท่วมขังและสามารถมีชีวิตอยู่ได้นานเป็นเดือน บุคคลต่อไปนี้มีความเสี่ยงต่อโรคฉี่หนู ผู้ที่อยู่ในพื้นที่ประสบอุทกภัยน้ำท่วมขัง ผู้ที่ต้องทำงานภาคการเกษตร คนงานขุดลอกท่อระบายน้ำ คนงานเหมืองแร่ โรงงานฆ่าสัตว์ รวมถึงผู้ที่ชอบเดินป่าท่องเที่ยว หลายคนอาจสงสัยว่าโรคฉี่หนูเป็นโรคติดต่อหรือไม่ แม้ว่าโรคนี้จะไม่พบการติดต่อจากคนถึงคนโดยตรง แต่จะสามารถเข้าสู่ร่างกายผ่านทางผิวหนังที่มีแผล ตามรอยขีดข่วนหรือผิวหนังที่เปื่อย เนื่องจากแช่อยู่ในน้ำเป็นเวลานาน โดยเชื้อจะสามารถผ่านเข้าทางเยื่อบุที่อ่อนนุ่ม เช่น ดวงตา จมูก ปาก โดยการสัมผัสกับสิ่งแวดล้อมที่มีการปนเปื้อนของเชื้อ ซึ่งระยะฟักตัวของโรคจะอยู่ที่ 1-2 สัปดาห์ และอาจกินเวลานานได้ถึง 3 สัปดาห์ เมื่อได้รับเชื้อเข้าไปจะแสดงอาการโรคอย่างไรบ้าง ผู้ที่ได้รับเชื้อบางรายอาจไม่มีอาการ ส่วนรายที่มีอาการจะแบ่งเป็น 2 ระยะดังนี้ ระยะแรกช่วง 4-7 วันแรกของการดำเนินโรค จะมีอาการไข้สูงแบบทันทีทันใด ปวดศีรษะ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ โดยเฉพาะกล้ามเนื้อน่องหลังและต้นคอ คลื่นไส้อาเจียนและจะเป็นได้นานถึง 1 สัปดาห์ ในรายที่มีอาการรุนแรงอาจมีอาการตาเหลืองตัวเหลืองคอแข็ง ความดันโลหิตต่ำ ต่อมน้ำเหลืองตับม้ามโต ซึ่งอาจพบได้ไม่บ่อยนัก ระยะที่ 2 ผู้ป่วยจะเริ่มสร้างโปรตีนที่เฉพาะ โดยพบหลังจากมีอาการไข้ประมาณ 1 สัปดาห์ ในระยะนี้อาการมักจะรุนแรงน้อยกว่าช่วงแรก บางรายอาจพบอาการเยื่อบุสมองอักเสบ ม่านตาอักเสบ ตับไตทำงานผิดปกติ ระยะนี้อาจกินเวลาถึง 30 วัน แต่จะไม่พบในผู้ป่วยทุกราย เราจะมีวิธีการป้องกันโรคฉี่หนูได้อย่างไรบ้าง หลีกเลี่ยงการสัมผัสน้ำหรือสิ่งแวดล้อมที่อาจปนเปื้อนปัสสาวะสัตว์ที่อาจจะมีเชื้อโรคฉี่หนู เช่น การเดินลุยน้ำย่ำโคลนหรือการแช่น้ำเป็นเวลานานๆ หากจำเป็นต้องเดินลุยน้ำควรสวมรองเท้าบูทเพื่อป้องกัน กำจัดขยะไม่ให้เป็นแหล่งที่อยู่อาศัยของหนู บุคคลที่ทำงานเสี่ยงต่อโรคควรมีอุปกรณ์ในการป้องกัน ข้อพึงระวังสังเกตอาการของโรคฉี่หนู จะมีไข้สูงทันทีทันใด ปวดศีรษะ ปวดตามกล้ามเนื้อมาก โดยเฉพาะบริเวณน่อง หากมีอาการดังกล่าวให้รีบไปพบแพทย์ในทันที พร้อมแจ้งประวัติการสัมผัส ซึ่งหากไม่รีบรักษาอาจเป็นอันตรายถึงชีวิตได้